สวัสดีครับ สมาชิกช่องโชคลาภวาสนา channel ครับผม วันนี้นะครับ ผมจะ พามาดูนะครับ เสาเสลียงนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดูเสาเสลียงนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับผม อยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้เป็นเสาเฉลียงนะครับ ที่ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ อันนี้จะ ให้มาชมกันดูนะครับ อันนี้เดินมานี่ครับเสาเสลียงนะครับ เราจะเห็นแบบนี้นะครับ ลานหินแตกจุดชมวิว 100 เมตร 100 เมตร โอ้ งาม จุดชมวิวลานหินแตก เสาเฉลียง เสาเสลียงนะครับ